สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดมงคลธรรมนิมิตทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็มีใบงานวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ มาให้พวกหนูลองเล่นกันนะให้ผู้ปกครองช่วยดูนะครับ แล้วก็มาทำด้วยกันเลย สามารถทำในนี้ได้เลย ตอบคำถามในนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกลิงก์ที่ครูส่งให้ในไลน์แล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้านี้นะครับ มันจะเข้ามาที่เว็บ Live Worksheet นะครับนี่ส่วนนี้ก็ให้กรอกข้อมูลก่อนนะครับ ชื่อก็กรอกไปนะครับ เด็กชายเด็กหญิงอะไรนะทีนี้ครูก็จะกรอกเด็กชายบัณฑิต สุกวารี ผิดผิดผิด ชั้นปหนึ่ง จริงๆก็มีใบงานแยกชั้นอยู่แล้วนะ แต่ก็กรอกไปนะครับวันที่ให้ใส่วันที่ทำแบบฝึกหัดนี้ทำใบงานนี้ได้เลยนะครับ สมมุติวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า สองห้าหกสี่ นะครับ นี่เท่านี้ ต่อไปนะครับอลองมาอ่านโจทย์ดูนะ ให้เพื่อนๆเปรียบเทียบหุ่นยนต์ออโต้กับเด็กชายโจ แล้วระบายสีกล่องนะครับ ในสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันนะนี่เลย หุ่นยนต์ออโต้กับเด็กชายโจ มาดูซิว่ามีสิ่งใดเหมือนกันบ้างนะครับ นี่นะหุ่นยนต์ออโต้หายใจได้ไหม เด็กชายโจหายใจได้ไหมนะครับ หุ่นยนต์ออโต้มองเห็นได้ไหม บินได้ไหม กินอาหารได้ไหม วิ่งได้ไหมนะครับ นี่หุ่นยนต์หายใจได้ไหมอ่าไม่ได้นะครับ หุ่นยนต์มองเห็นได้ไหมหุ่นยนต์มองเห็นได้ เด็กชายโจมองเห็นได้สมมุตินะครับ ต่อไปก็คลิกไปเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีเขียวนะครับ สมมุติว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า finish นะครับ ก็ให้กดคำว่า finish เสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะถามว่า what do you want to do นะครับ ต้องการจะทำอะไรก็ให้เลือกข้อนี้ครับ check my answer นะครับ ตัวคำตอบนะแล้วก็เลื่อนมาดูนะครับ นี่นะคะแนนที่ได้ ห้า เต็ม สิบ นะครับ ยังได้ไม่เต็มนะ ก็ให้ทำให้เสร็จนะครับ ตอบให้ครบให้ถูกต้องนะครับหุ่นยนต์ออโต้กับเด็กชายโจมีสิ่งใดที่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นให้แคปแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเนี้ยให้ที่มีชื่อมีคะแนนนะครับ แล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มนะครับครูก็จะได้เก็บเอาไว้เป็นคะแนนให้กับพวกเรานะครับเนาะสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถถามมาในไลน์กลุ่มก็ได้ หรือว่าในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ เรามาลองเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ